มีครับผมจริงๆผมชอบเต้น cover หรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่า เนื่องด้วยช่วงนี้แบบตารางงานที่แน่นด้วยอะไรหลายๆอย่างเลยไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลาก็อาจจะมาเต้นลงให้ทุกๆคนได้ดูครับผม อืม อยากให้เขา อ่านใจเราได้ละกัน เพราะว่าถ้าเขาอ่านใจเราได้ถ้าเขารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เขาจะได้รู้ว่า อืมสำหรับสำหรับเราแล้วอะเขาพิเศษขนาดไหน ครับ อะครับผมก็ บทบาทถ้าเป็นบทบาทแบบน่ารักอะไรอย่างนี้ทุกคนก็คงได้เห็นไปแล้วก็อยากลองเล่นบทบาทที่แบบว่าเท่ๆคูลๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จริงๆก็มีหลายแนวเลยครับผมแนวผีก็อยากลองแนวแบบว่านักเรียนแนวแบบว่า มหาลัยมัธยมอะไรอย่างงี้ก็อยากลองแต่ไม่รู้ว่าหน้ายังเป็นมัธยมเลยอยู่ไหมนะ ครับผม มีครับผม
ถ้าจะได้จัดเนี้ยเอออยากจะทำเป็นธีมไหนยังไง
เป็นทีมงาน งานเต้นรำงานจิบน้ำชาอะไรอย่างนี้ครับผม ทำสิ่งที่ตัวเองชอบครับผมถ้าเอาง่ายสุดเลยก็กินของหวาน หรือแบบกินพวกเยลลี่อะไรที่แบบผมชอบกินหรือแบบทำหรือดูวิดีโอหรือทำอะไรก็ได้เล่นเกมอะไรก็ได้ที่แบบผมรู้สึกว่าผม happy กับมันครับผม มาลาทัง มามาล่าครับผมอะไรที่เป็นมาล่าชอบชอบมาก ใช่ครับ กินบ่อย <laughs> มากๆค่อนข้าง คือมันจะมีเมนูหนึ่งเลยอะที่แบบว่า week หนึ่งผมต้องกินประมาณ3ครั้งอย่างต่ำอะเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านผมด้วยผมก็จะชอบสั่งเป็นเต้าหู้ผัดซอสมาล่า มีหมูสับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้ว เมนูที่รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบทำอาหารได้แล้วแบบเราทำอาหารเป็นไหมอะก่อนอื่น
โอ้ เป็นครับผม
อะเมนูไหนที่ชอบทำมากที่สุดแล้วแบบหรือว่าแบบภูมิใจกับมันมากที่สุดที่แบบ
คิดว่ามั่นใจที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาหารไทยใช่ไหมครับ
ใช่ อะไรก็ได้ค่ะ
โอ้ เอาเป็นพวกผัดผงกะหรี่แล้วกันครับผมที่ทำกินเองแล้วรู้สึกว่าอร่อยครับผม
เคยทำให้คนลองทำให้คนอื่นบ้าง
อุ้ยผมทำให้คุณแม่ผมแล้วก็ทำให้เพื่อนสมัยสมัยก่อนตอนอยู่ที่เกาหลีก็ทำให้เพื่อนแบบในวงอะไรเงี้ยกินเขาก็บอกอร่อยทุกคนเลยนะแล้วผมก็ถามอร่อยจริงเหรอเขาก็บอกจริงๆจริงๆอย่างเงี้ย
อะแล้วเดี๋ยวนี้จะมีแผนแบบที่อยากจะทำให้เพื่อนๆ กินบ้าง
ก็ถ้ามีเวลาครับผม <laughs> อยากทำครับผมแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาจริง อืม ขอเป็น ครอบครัวแล้วกันครับหนึ่งพ่อแม่ หนึ่ง สอง ขอเป็น บอสละกันรู้สึกช่วงนี้ตัวติดกัน <laughs> ครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบอยู่ด้วยกันทุกวัน สามขอเป็นโบโน่แล้วกันครับผมเพราะว่าโบโน่มาเติมเต็มหลายๆอย่างให้กับชีวิตผมมากๆเลยครับ เลี้ยงเยอะเลยเลี้ยง sugar glider กระรอกที่มันแบบ กระรอกบินอะแล้วก็ มีปลานู่นนี่นั่นใดๆแล้วก็เด็กๆผมเลี้ยง Golden Retriever ใช่แต่ว่าน้องไม่อยู่แล้ว <laughs> ตอนนี้เลี้ยงแมวครับผม
แล้วแบบมีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับพวกน้องๆบ้างไหมอะ น้องๆที่เลี้ยงมา
อืมถ้าเป็น Golden Retriever ของผม เมื่อก่อนก็น้องตัวใหญ่มากตัวใหญ่แบบคือถ้าน้องยืนสองขาอย่างเงี้ยก็คือตัวสูงกว่าผม <laughs> ตอนนั้นนะตอนเพราะว่าผมเลี้ยงตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ อืมก็น่ารักครับผมก็เป็นความทรงจำที่ดีอะไรอย่างนี้น้องก็จากไปด้วยด้วยอายุที่มากขึ้น ครับผมก็อยากขอบคุณโบโนชาวจีนทุกคนนะครับผมที่คอยรักแล้วก็ support ผมมาตลอดเลยแล้วก็ให้โอกาสดีๆกับผมให้โอกาสให้ผมได้มาเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ได้มีโอกาสมา โชว์ผลงานหรือโชว์ความเป็นตัวผมให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็รับรู้ครับผมแล้วก็ขอบคุณที่รักในความเป็นโนอึลมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมสัญญาว่าจะเป็นโนอึลใน better version ขึ้นไปทุกวันทุกวันครับผม